เฮ้อ กลับเข้าสู่ motoring update ฮะ
เป็นไง ตะกี้เลเวลหนึ่งอะคุณ
นี่ก็นี่ดิฉันกำลังแบบว่า ถอนหายใจ เฮ้อ นี่เลเวลหนึ่งเหรอคุณนี่
เออ ผมสงสัยเบรกสุดท้ายนี่ไม่แก้ผ้าเลยนะ
ก็ก็เลเวลสามจะเป็นยังไงเนี่ย
นั่นเลย
ข้องใจตั้งแต่เลเวลหนึ่งละนี่ขนาดเลเวลหนึ่งนะดิฉันยังแบบ
เออ
เลเวลหนึ่งเหรอ ใช่เหรอ มันตุ้มไปนะบางทีน่ะ
เออ
เออ
เอามามาเรียกมาเรียกกระแสก่อนเออ
กระแส เดี๋ยวพอถึงเลเวลสามแล้วจะเป็นยังไงเงี้ยหรอ
นะ
วันนี้รายการเราเรตติ้งดีสุดอะ
สาวขึ้นสวยขึ้นอึมขึ้น
เออ
อะไรประมาณนี้นะ
เออเราต้องดูยายแก่สองคนเนี่ยตาแก่จัดรายการละ
ไม่ได้เราก็เสริมเรื่องรถไป
เราก็เอาความรู้มาประเทืองความรู้กันไป
อ่า ใช่
เออส่วนเรต
คือใส่เรื่องรถเรื่องอะไรไปพอจบเบรกก็ผ่อนคลาย
อ่ะเรตติ้งไปก็ให้น้องเขาเรียกเรตติ้งกันไป
นะครับช่วงนี้นะครับสำหรับงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่
ค่ะ
สามสิบสี่ จัดอยู่นะครับที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีนะครับวันแรกเนี่ยเริ่มรอบ
ค่ะ
วี ไอ พี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า มีนาคมก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมา รอบสื่อมวลชนก็ ยี่สิบหก ถัดมานะครับ
โดยเฉพาะบิ๊กไบค์
ไล่เรียงไปจนถึง เจ็ด เมษายนนี้นะครับวันอาทิตย์สำหรับงานบางกอก
ค่ะ
International Motor Show นี่ก็เป็นพิธีเปิดตามธรรมเนียมยิ่งใหญ่อลังการเชิญค่ายรถทุกค่ายมาเนี่ยจับจับลูกโบลิ่งลูกไฟอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเป็นประจำทุกปี
อลังการงานสร้าง
แล้วก็มี แขกผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
มา ปีนี้นะครับเจ้าภาพเขาก็ ระดมรถยนต์หลากรุ่นหลายยี่ห้อนะครับก็มีทั้งรถ รถใหม่พร้อมขายรถต้นแบบนะครับจักรยานยนต์ก็มีนะครับบิ๊กไบค์ก็มี
อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นจักรยานบ้านๆสามค่ายหลักนะครับ
ค่ะ
Honda Yamaha Suzuki ก็มากันครบ ภายนอกก็มีกิจกรรม มากมายนะครับ
ค่ะ
มาเริ่มที่รถใหม่คันแรกนะครับ
ค่ะ
ชิงเปิดตัวก่อนชาวบ้านเลยนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาคือวันจันทร์นะครับเขาบอกเป็นระดับ
อืม
World Premiere Launch นะครับหรือว่าเปิดตัวครั้งแรกในโลก ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็มีปัญหา
อ่า
ปลายปีแล้วจำได้ไหมคุณที่เรียกว่าเป็น Vios รุ่นลักไก่
อ่าฮะ
Vios รุ่นลมอ่ะที่ยังไม่เห็นรถคันจริงแต่เอามาให้จองกันอ่ะ
นี่เขาบอกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกันทั่วโลกใช่ไหมคะเห็นพี่ชีพบอกไว้
ครับก็แต่ไทยเนี่ยถ้าถ้าไทยเนี่ยถือว่าเป็นที่แรก
อ่า
ด้วยเงื่อนเวลาด้วยอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ มาแล้ว Vios ใหม่
มาของจริงนะครับเห็นรูปลักษณ์หน้าตากันแล้วนะครับเอาเอารูปมาให้เห็นเลยครับอยากเห็นแล้วนะครับ
มาแน่ๆเห็นละ ค่ะ อ่า ท่านนั้นแท้ในที่สุด
แบ่งเป็นหกรุ่นย่อยนะครับมีทั้ง เกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับมีเจ็ดเกรดเริ่มต้นเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เจ นะชื่อเหมือนเดิมเลยนะครับเริ่มต้น หนึ่งจุดห้า เจ รุ่นล่างเนี่ยเกียร์ธรรมดาเนี่ยเริ่ม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เกียร์ธรรมดาเกียร์อัตโนมัติรุ่นท็อปเนี่ย หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์อัตโนมัติเนี่ยขายอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ โครงสร้างทางวิศวกรรมต่างๆเนี่ยยังอิงของเดิมนะครับแพลตฟอร์มเครื่องยนต์เกียร์ ไม่ได้ไม่ได้ใหม่ต้องเรียนว่าไม่ได้ใหม่ ก็ยังเป็นของ Vios ที่ขับกันอยู่ทุกวันนี้ นะครับเครื่องยนต์เดิม เกียร์เดิมเกียร์ก็ยังออโต้สี่ speed อยู่ธรรมดาก็ยังเป็นธรรมดา
ค่ะ
manual ห้า speed อันนี้โอเคแล้วแต่ว่าออโต้เนี่ยก็ยังเป็นออโต้สี่ speed อยู่เครื่องก็ยังเป็นหนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเหมือนเดิมหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าเท่าเดิมด้วย
ค่ะ
แต่ที่ใหม่เนี่ยเห็นไหมครับกระดองใหม่ก็คือรูปร่างหน้าตาสดใหม่โฉบเฉี่ยวสปอร์ตรอบคันนะครับ มิติตัวถังเนี่ย รู้สึกว่าความยาวจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร ความยาวนะครับความยาวของตัวถังเนี่ยเป็น สี่พัน สี่ร้อยสิบ มิลลิเมตร เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบแต่ว่าระยะฐานล้อเท่าเดิม ระยะฐานล้อนี่ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรเท่าเดิม ก็แสดงเห็นว่ามันคือมันแพลตฟอร์มเดิมอะแล้วก็ยืดหัวยืดท้ายออกไปนิดเดียว แต่ถามว่าสวยไหมผมเห็นตัวจริงก็สวยนะครับ สวยดีแต่แล้วเรื่องของพื้นฐานทางวิศวกรรมนี่ก็ยังเหมือนเดิม ภายในก็ตกแต่งหรูหราสวยงามมากขึ้น โดยเฉพาะ ตัวมาตรวัดนะครับตัวจอแสดงผลผู้ขับขี่
ค่ะ
ย้ายกลับมาไว้ข้างหน้าตรงๆของผู้ขับ จากเดิมเนี่ยอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับสำหรับ Vios เนี่ย จอแสดงผลการขับขี่ตอนนี้นี่กลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนชาวบ้านก็ทำแล้วฮะ เดิมใน Vios เขาจะชูจุดเด่นว่า จอแสดงผลนี่จะอยู่ตรงคอนโซลกลางเท่ดี
อืม
นะไม่คนขับไม่ต้องละสายตามากแต่สุดท้ายพอมาเป็น Vios Generation นี้เขาบอกสำรวจมาแล้วคนชอบให้อยู่ตรงกลางให้อยู่ ที่ปกติที่ที่ควรจะอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับจอแสดงผล เนี่ยภายในก็ดู คมเข้มนะครับ
อืม นี่คือ detail ที่ให้มาครบ
ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูรถคันจริงได้ที่งาน
ค่ะ
บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับ
มีรถพร้อมแล้วจำหน่ายแล้วเรียบร้อย
ใช่แล้วก็
ค่ะ
เปิดรับจองได้รถคันจริงก็น่าจะเริ่มทยอยส่งมอบตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป
อืม
โตโยต้าตั้งเป้ายอดขายไว้ หนึ่งหมื่น คันต่อเดือนซึ่งก็เป็นเรื่องสอดคล้องกับเรื่องกำลังการผลิตนะครับก็ทำได้อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นคันต่อเดือน
อ่าประมาณนี้
ก็เชื่อว่าจะขายดิบขายดีแน่นอน
ค่ะ อืม
สำหรับ Vios ใหม่
เพราะราคาก็ไม่ได้
ครับ
ไอ้นี่มาก
ราคาก็ขึ้นนิดหน่อยแต่ก็อยู่ในระดับพวก subcompact
ค่ะ ก็ประมาณ ห้าแสนเป็นต้นไปจนถึง เก้าแสนกว่า ห้าแสน ห้าแสนกลางๆจนถึงท็อปก็
ครับตัวท็อป เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันบาท
เจ็ดแสนสาม
สำหรับตัว S นะครับก็มาพร้อมออปชั่นเต็ม
ค่ะ อ่ะ นั่นคือ
สำหรับ Vios ใหม่
Vios ใหม่ นะคะ
อีกหนึ่งรุ่นนะครับเปิดตัววันเดียวกันก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาคมวันจันทร์นะครับอันนี้เขาถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในอาเซียนนะครับ
ค่ะ กับ Ford
Ford EcoSport เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
นี่ให้ดูรูป สวยๆงามๆกันก่อนนี่ไหลออกมาเนี่ย คันนี้จะเตรียมผลิตที่โรงงาน Ford ที่ระยองนะครับ เอฟ ที เอ็ม ปลายปีนี้ที่เมืองไทยนะครับ เป็นรถประกอบในประเทศไทย
ค่ะ
การทำตลาดเนี่ยอย่างช้าก็น่าจะต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่คือเอามาโชว์ก่อน
อืม
เอามาให้เห็นก่อน ส่วนจะขายจริงเนี่ย นะครับ ถ้าลุ้นเนี่ยได้เร็วอาจจะปลายปี แต่ถ้าตามกำหนดเนี่ยก็คงเป็นต้นปี
ต้นปีสอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
พื้นฐานการพัฒนาเนี่ยใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Ford Fiesta ก็คือเป็นแพลตฟอร์ม B B Platform ของ Ford เขานะครับ เป็นแพลตฟอร์มเดียวกับ Fiesta แล้วก็พัฒนามาเป็นตัว เอส ยู วี ขนาดเล็กเนี่ย เปิดตัวปีแล้วเปิดตัวที่อินเดีย มาคราวนี้ก็มาเปิดตัวที่เมืองไทย Ford ก็ชัดเจนนะครับว่าจะวางเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ประกบเกียร์อัตโนมัติ สำหรับการทำตลาดในเมืองไทย
ค่ะ
คันนี้เนี่ยว่าเป็นทีเด็ดแล้วนะสำหรับ Ford
อืม ค่ะ
Ford ยังแบบ
มีทีเด็ดอีก
มีทีเด็ดอีกหนึ่งคัน
ค่ะ
แอบแอบมา คันที่เห็นนี่นะครับ Fiesta Minor Change ครับ
อืม
มาวันเดียวนะคุณตุ่น มาโชว์วันรอบสื่อมวลชนวันเดียว
อ่าฮะ
Ford EcoSport ตะกี้นะครับ เอส ยู วี เนี่ยเปิดวันแรก
ค่ะ
ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรอบ วี ไอ พี
อืม
นะครับ แล้วก็จัดโชว์จัดแสดง จนถึงวันนี้แล้วก็ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมแต่คันนี้ครับ
อยู่ยาว
Ford Fiesta ที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
นำมาโชว์รอบสื่อมวลชนเพียงวันเดียวนะครับ คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา เอามาโชว์วันเดียว โฉมแบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ
เตรียมทำตลาดในประเทศไทยปลายปีนี้
อ๋อ
นะฮะ ดูกันชัดๆก่อนนะฮะ
ค่ะ
แต่เดินไปงานวันนี้ไม่เห็นแล้วนะ
เพราะว่าคุณ คุณเดินไปงานจะไม่เห็นแล้วล่ะไม่มีละ
เขาเขาเขายกออกไปแล้ว
ค่ะ อันนี้คือเอามาให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยเดี๋ยว minor change จะเป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคุณตุ่นคุณผู้ชม
ค่ะ
Ford ประกาศชัดเจนครับว่า Fiesta ใหม่จะมาพร้อมเครื่องยนต์ EcoBoost นะครับ
อืม
EcoBoost นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Ford นะครับที่ เอ่อ Ford เหมือนเป็นชื่อธงไว้เนี่ยนะฮะ แต่ก็พัฒนาก็คือเรื่องเครื่องยนต์
อืม
เน้นไปที่เครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน Ford บอกปลายปีนี้ Fiesta ใหม่จะมาพร้อม EcoBoost ขนาด หนึ่งลิตร สามสูบ
ค่ะ
คุณตุ่นซึ่ง ให้ความประหยัดมาก แล้วก็สมรรถนะนี่เขาบอกว่าเทียบเท่าพวกเครื่องยนต์
อืม
หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก เลย
ค่ะ
คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่คนไทยก็จะมีโอกาสได้สัมผัสแล้วนะครับ สำหรับปลายปีนี้สำหรับ EcoBoost
อืม
EcoBoost จริงๆ มีเครื่องยนต์หลายบล็อก แต่บล็อกที่เขาคือฮามากก็คือเป็นบล็อกเล็กก็คือ สามสูบหนึ่ง
ซัน
ลิตร
อ่าฮะ
เขาบอกว่าตัว
ที่จะเอาไปใส่ในเฟียสต้า
ตัวมิติด้านหนึ่งของของเครื่องยนต์เนี่ยมีขนาดเท่ากระดาษ
ค่ะ
เอ สี่ เท่านั้นเอง คือคือเครื่องอาจจะยาวอาจจะยาวออกมาขนาดนี้
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะตัวอาจจะยาวมาแต่ว่ามิติด้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เท่านี้เองนะฮะเท่ากระดาษ เอ สี่ เอง
อืม
แนวตั้งอ่ะ เขาบอกใส่ใส่บน
อืม
ที่เก็บสัมภาระของเครื่องบินได้เลยอ่ะ
โอ้ โอ้
นะครับก็น่าสนใจสำหรับ
เจ๋งมาก ค่ะ
Ford เปิดตัว สอง รุ่นนี่คือ EcoSport เป็นครั้งแรกในอาเซียน ประกาศชัดเจนว่าจะวางเครื่องยนต์
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ประกบเกียร์อัตโนมัติทำตลาด อย่างช้าก็น่าจะต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเอามาโชว์
ซึ่งราคาก็น่าจะไม่ได้เคาะออกมาสูงมากด้วย
ราคาเนี่ยให้ผมคาดการณ์ก็อยู่น่าอยู่ระดับ แปดแสน บาทสำหรับ EcoSport นะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
น่าจะอยู่ระดับ แปดแสน บาทบวกลบ เดี๋ยวไปดูสถานการณ์ตอนนั้นอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็น่าสนใจเพราะจริงๆ ถ้ามอง EcoSport เนี่ยมันเป็นเหมือน
ค่ะ
เอส ยู วี ที่เล็กลงมากว่าพวก
มันก็
ซี อาร์ วี นะครับ
เออมันก็ดูน่ารักดีค่ะ
อย่างถ้า ซี อาร์ วีเราเรียก Compact เนี่ย พวก ซี อาร์ วี เรียก Compact หรือ Chevrolet
อ่าแคปติว่า
Captiva อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า EcoSport เนี่ยมันมันมันเหมือนจะเล็กลงมา
อืม
กว่านั้นอีกหน่อยด้วยขนาดก็ดีด้วยเครื่องยนต์ที่ทำตลาดก็ดี หนึ่งจุดห้า เบนซิน ฉะนั้นราคาก็น่าจะอยู่ระดับ
แล้วถ้าเทียบกับเชฟโรเลต
แปดแสน
จะมาแข่งกันหรือว่าจะไปเทียบกับตัวสปินของเชฟโรเลต
สปินมันเป็น เอ็ม พี วี คุณ
อ่า
สปินมันเป็น เอ็ม พี วี ก็
ก็ไม่ซะทีเดียวอีกเหมือนกัน
คือถ้าราคาถามว่าถ้าคนอยากได้ความอเนกประสงค์อ่ะก็เลือกเอาจะยิบจะจิ้มว่าอยากได้เป็น เอส ยู วี ดูแบบ
อ่า สูง
บึกบึนหน่อย
อ่าขึ้นมาดูบึกบึนหน่อย
นะครับหรือจะเอาเป็นแบบ เอ็ม
ยาวๆ
พี วีอ่าเป็นมินิแวน
เอ็ม พีวีมินิแวน
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สไตล์นะครับแต่มาแน่นอนสำหรับ
อืม ค่ะ
EcoSport แล้วก็ Fiesta ที่จะพกเครื่องยนต์ EcoBoost สามสูบ หนึ่ง ลิตรมาด้วย ต่อไป Fiesta จะมีเครื่องยนต์ทำตลาด
อืม
สอง รุ่นนะครับ ก็คือ
ค่ะ
EcoBoost สามสูบ หนึ่ง ลิตร
อืม
แล้วก็ตัวเครื่อง หนึ่งจุดห้า
อืม
มาลองดูกันปลายปีนี้สนุกสนานแน่นอนสำหรับ Ford
ค่ะ
ตะกี้คุณพูดถึงเอ็ม
นั่นคือ Ford
พี วี ใช่ไหม
อ่า เอ็ม พีวี
ก็มาดูหน่อยว่า มีคันนี้คันน่าสนใจก็คือ Chevrolet Spin
มีอะไร มีอะไรน่าสนใจ บ้าง เออ
ขอไป
เห็นอยู่
Chevrolet Spin ก็ก็เปิดตัวขายไปคนดู detail ก็
ก็เปิดตัวไป อ่าฮะ
ก็น่าสนใจ
ก็ก็ดูน่าสนใจดีนะคะ
นะครับเปิดตัวไปก่อนนำเข้ามาจากอินโดนีเซีย
อืม ค่ะ
ส่วนคู่แข่งเขานะครับที่มีความน่าสนใจเรื่องราคา Spin เนี่ยเขาเปิดราคาค่อนข้างแรงนิดนึง
ค่ะ
เจ็ดแสน กว่าบาท
อืม
นะครับมีรุ่นย่อยเดียว เจ็ดแสน กว่าบาท แต่ ที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นคู่แข่งโดยตรงก็คือ Suzuki Ertiga
อ่า
Ertiga เนี่ย
ค่ะที่พี่จ๊อบนี่ที่เป็นพรีเซนเตอร์
เปิด อ่าใช่ใช่ใช่รู้จักนะ
อ่า รู้จักค่ะ
เออก็คือ Ertiga เนี่ยเปิดตัวด้วยราคาน่ารักน่าชังทีเดียวนะครับ เริ่มต้น
ค่ะ
ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท
ใช่
ไปจนถึงตัวท็อปเนี่ย หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
นำเข้ามาจากอินโดนีเซียทั้งคู่นะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น Chevrolet Spin หรือว่า
ซูซูกิ
Suzuki Ertiga
เออซูซูกิเออร์ติก้าเนี่ย ความน่าสนใจของมันนะคะคุณโก้ถือว่ามันอยู่ที่ราคาเนี่ยแหละเพราะว่า
อืมนู่นๆคันไกลๆที่จอดอยู่นู่น
อ่า
ข้างหน้านี่เป็น Swift
นี่ถึงถึงขนาดคราวที่แล้วที่พี่ชีพมาจัดรายการเนี่ยขอโบชัวร์กลับไปดูเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
ราคาเขาเขาเขาทำราคามาค่อนข้างค่อนข้างดึงดูด
ครับ
แล้วด้วยความที่ มันมันมันเหมือนซูซูกิสวิฟขยายส่วนขึ้นไปให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมน่ะมันก็เลยคือใจคนเนี่ยตอนนี้นะคนที่ชอบซูซูกิเนี่ยเขาชอบในความเป็นสวิฟอยู่แล้วแต่บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเอออยากจะใช้อะไรที่มันใหญ่ขึ้นดูเป็น
อืมอืม ครับ
Family ขึ้นดูเป็นครอบครัวมากขึ้น
ใช่ใช่ส่วนมากก็ถ้าคนมีครอบครัวนะครับ
อ่า
หรือคนยังไม่มีครอบครัวอย่างคุณตุ่นก็อาจจะชอบได้ไม่เป็นไร
อ่า
แต่คนมีครอบครัวเนี่ยเขาจะมองหาเรื่องความอเนกประสงค์ที่หลากหลาย และที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเราเนี่ยตลาด
ใช่ ค่ะ
เอ็ม พี วี เนี่ยค่อนข้างจำกัดหรือว่าหรือมันเข้ามาแล้วมันก็แป๊กมันไม่โดนใจเท่าไหร่
มีไม่กี่ ยี่ห้อเอง เออเออไม่ค่อยมันไม่ค่อยสวย
แป๊กกลับไปหลายยี่ห้อเหมือนกันแต่ปีนี้เนี่ยมีทั้งสปินทั้งเออร์ติก้าเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียว
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของผู้บริหารของซูซูกิหน่อยดีกว่า
อืม ค่ะ
ว่าเจ้า
เออร์ติก้า
ซูซูกิเออร์ติก้าเนี่ยนะครับ
เป็นยังไง
มีทีเด็ดยังไงบ้างที่เข้ามาลุกตลาด
อืม
เอ็ม พี วี บ้านเรา
ค่ะ
พี่วรลบครับ ทุกวันนี้คนพูดถึงเหลือเกินครับ เอ็ม พี วี น้องใหม่ Suzuki Ertiga เนี่ยครับไม่ดียังไงครับ
จริงๆ แล้วซูซูกิเนี่ยต้องขอบคุณซูซูกิสวิฟนะครับเมื่อปีที่แล้วทำให้คนรู้จักซูซูกิในประเทศไทยมากยิ่งขึ้น
ครับ
และครั้งนี้เนี่ยซูซูกิต้องการเอา เอ็ม พี วี มาเพื่อตอบสนองกับไลฟ์สไตล์อีกด้านหนึ่ง ซึ่งตัวหลักๆ จุดเด่นหลักๆของ เอ็ม พี วี ตัวนี้ก็คือเรื่องของการขับขี่ที่มีความปลอดภัยในเรื่องของช่วงล่างนะครับ อีกทั้งยังมีความสะดวกสบายในแง่ของวัสดุที่เราเลือกใช้ เบาะที่นั่งทุกที่นั่งจะให้ความสะดวกสบายกับผู้ใช้ และสุดท้ายเป็นเรื่องของการใช้งานที่มีความกว้างขวาง จะเป็นเจ็ดที่นั่งหรือปรับเปลี่ยนลักษณะการใช้งานเป็นการเก็บสัมภาระก็ได้
เบาะนี้ปรับได้หลากหลาย
ถูกต้องครับ
อเนกประสงค์อำนวยความสะดวก
ด้วยระบบ one stop ก็คือการใช้ปุ่มเดียวนะครับ สามารถปรับเบาะแถว สอง และแถว สาม สามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดาย ซึ่งนั่นก็เป็นจุดบอดเดิมของทางรถ เอ็ม พี วี ที่ขายในบ้านเรามาก่อนครับ
ครับก็คืออเนกประสงค์ใช้งานง่ายสะดวกสบาย
ถูกต้องครับ
ที่สำคัญอย่างที่พี่วรลบว่ายัง handling ดีนะครับขับขี่ง่ายช่วงล่างก็ถือเป็นหัวใจของซูซูกิอยู่แล้ว
ครับ เราได้พัฒนาแพลตฟอร์มให้มีช่วงล่างที่กว้างและยาวมากยิ่งขึ้น เพื่อให้การเกาะถนนเนี่ยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น
ครับ
ซึ่งนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่ผู้ใช้ เอ็ม พี วี หลาย ๆ คนเนี่ยกังวลว่าใช้รถ เอ็ม พี วี แล้วเนี่ยจะมีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
ยืนยันได้แน่นอนคันนี้
ยืนยันได้ครับ
แพลตฟอร์มใหม่ออกแบบมาอย่างดี
ครับผม
ทีนี้เราจะเข้ามาเจาะกลุ่มลูกค้าคนที่มีไลฟ์สไตล์ประมาณไหนครับ
ครับ ถึงแม้ว่า All New Suzuki Ertiga เนี่ยจะจัดอยู่ในรถตระกูล เอ็ม พี วี นะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยราคาที่สมเหตุสมผล และด้วยฟังก์ชันต่างๆ ที่ผมได้นำเสนอมาเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าผู้ใช้รถที่ใช้รถเก๋งหรือใช้รถ ห้า ประตูหลาย ๆ คันเนี่ยอาจจะสนใจที่มาเปลี่ยนเป็นรถที่มีฟังก์ชันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นจะไม่ได้จำกัดอยู่ในกลุ่มตระกูล เอ็ม พี วี อย่างเดียวนะครับ
อ๋อก็คือคนที่
พ่อบ้านที่ต้องการใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น มีสัมภาระมีสมาชิกในครอบครัวมากยิ่งขึ้น ก็ไม่จำเป็นต้องตีกรอบอยู่ในรถเก๋งทั่ว ๆ ไปแล้วครับ
คันนี้คันเดียวอยู่
ใช่ครับ
พาไปไหนก็ได้
และด้วยราคาที่เราเรียกว่าน่าคบนะครับ เปิดราคามาหลาย ๆ คนก็ประทับใจ
เท่าไหร่เริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้า ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับ
ห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท
ครับผม
ถูกอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ครับ
ตัวท็อป
ตัวท็อปอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ไม่ถึง เจ็ดแสน ครับคุณผู้ชม
ครับผม
น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับ Suzuki Ertiga ใหม่ อืม
ราคาเขาน่าสนไง
คุณวันลบขออภัยครับคุณวันลบตีเลิกงาม
ค่ะ
นะครับเป็นผู้จัดการทั่วไปของ Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัด
อืม ค่ะ
ก็มาชี้แจงว่าโดดเด่นเป็นยังไง
อ่าว่าอะไรยังไงนะคะ
คุณก็แหมบ่นชอบพูดถึงตลอดเลยคันนี้
เออฉันชอบสวิฟไงแต่ว่าคันนี้ยังไม่เห็นยังไม่เห็นหน้าจริงๆว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็น test drive ของ Ertiga เนี่ย
อืมแล้วรอ test มาแล้วมาบอกด้วยว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวจะมานำเสนอ แล้วเดี๋ยวมาพูด detail รายละเอียดอีกทีก็ถือว่าเป็น
อ่าดิฉันชอบเพราะว่าราคามันถูกไง
ครับน่าสนใจสำหรับ
อืม
Suzuki Ertiga ใหม่นะครับอาทิตย์หน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาเป็น test drive ดีกว่านะครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาคุย กัน ค่ะ อ่านอกจากซูซูกิแล้วคุณมีอะไรมาฝากกันอีกในช่วงเบรกนี้
อีกหนึ่งคันก่อนปิดเบรกไปนะครับเป็นรถสปอร์ตขนาดเล็ก
ค่ะ อืม
คันนี้ก็ถูกพูดถึงมากอีกเหมือนกัน
อืม
นะครับแต่แต่บังเอิญมันดันเป็นยี่ห้อฮุนไดไงคุณ
ฮุนไดปะ
อ่า
เออเอ้ยสวยนะคุณ
ฮุนไดเวโรสเตอร์
เอ้ยดิฉันก็ชอบฮุนไดนะ
นะครับ จริงๆเขาจัดงานเปิดตัวไปก่อนหน้า
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้างานเนี่ยนะครับถือว่าเป็นรถสปอร์ตขนาดเล็กนะครับเขาใช้สามประตู
ค่ะ อืม
เขาใช้ว่าเป็นรถสปอร์ตสามประตู
เออ สามประตูนี่เนี่ยดิฉันอยากเห็น
แต่สามประตูเขาเนี่ยไม่ใช่สามประตูแบบ แบบบ้านเรานะคุณ
เออคือเนี่ยฉันอยากเห็นว่าเอ้ยมันยังไงเนี่ยสามประตูยังไงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
นะฮะ เนี่ยสวยนะฮะ
สวย
ราคาเนี่ยเขาแบ่งเป็น เขาแบ่งเป็นตัวเริ่มต้นกับตัวธรรมดา
อ่ะแล้วมันต่างกันยังไงคุณอ่ะเริ่มต้นเป็นยังไงคุณ
นะครับ ถ้าตัวไม่มีเทอร์โบเนี่ยนะฮะเขาขายอยู่
อ่ะ
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เออราคาก็สวยนะคุณ
ครับแต่ถ้าตัวเทอร์โบเนี่ยนะครับเขาขายอยู่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
แต่ตัวขายจริงก็คงเป็นตัวตัวหายใจเองนะครับ
ค่ะไม่ต้องเทอร์โบก็ได้
ใช่ เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้บริหารหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
คันนี้มีเด่นอย่างไรนะครับผมไปนั่งคุยกับเขาในรถคันนี้เลยแหละไปนั่งในเวโรสเตอร์เลย
อ๋อจริงเหรอ โอ้โห ขอดูหน่อย
เดี๋ยวไป คุยกับคุณสฤษดิ์พรสกลลักษณ์ครับ
ค่ะ
ผมอยู่กับพี่ชายที่น่ารักอีกหนึ่งท่านครับพี่อุ๋ยสฤษดิ์พรสกลลักษณ์วันนี้จะมาพูดถึงเจ้าฮุนไดเวโรสเตอร์คันนี้หน่อยครับพี่อุ๋ยครับ
ครับผม ก็คันที่เรานั่งอยู่เนี่ยแหละครับ ก็คือเป็นรถที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็น Veloster หนึ่งจุดหก เอ็ม พี ไอ
ครับ
ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ
อืม
เรามาเปิดตัวกันสองรุ่นด้วยกันคือรุ่น เอ็ม พี ไอ แล้วก็รุ่น หนึ่งจุดหก จี ดี ไอ แต่เป็น พันหกร้อย ทั้งคู่นะครับ
ครับ
จี ดี ไอ นี่มีเทอร์โบมาด้วย
อ๋อ
คันนี้ที่เรานั่งอยู่นี่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ เป็นรถสไตล์ที่ออกมาเป็นแฟชั่นมากๆในขณะที่ตัวเทอร์โบนี่หน้าตาก็จะดุดันกว่ากัน
ครับ
เพราะเป็นรถที่มีแรงม้าระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้าเลย
ร้อยแปดสิบหกแรงม้า
ใช่ครับ ก็เรียกว่าสำหรับคนที่ต้องการความเร็วจริง
มา
ๆ และมีรสนิยมจริง ๆ เทอร์โบคือคำตอบสุดท้าย
ครับ
แต่รถที่เรา ใช้ในการขับขี่แล้วก็รู้สึกสนุกกับมันนะครับด้วยน้ำหนักที่มันมีอุปกรณ์ต่างๆ การออกแบบต่างๆ ในสไตล์พิเศษ เพราะรถคันนี้เนี่ยออกแบบมาในเขาเรียกว่าได้แรงบันดาลใจของรถระดับซุปเปอร์ไบค์มา
ครับ
นะครับซึ่งมีความบึกบึนแล้วก็มีความสวยงามที่แตกต่างจากรถเก๋งเพราะนั้นก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
Veloster นะครับซึ่งคันนี้มาด้วยคอนเซปต์อีกอันหนึ่งคือ ทู plus วัน
two plus one
สองบวกหนึ่งนะครับ
คืออะไรครับพี่
ก็เราเป็นรถสปอร์ตส่วนใหญ่รถสปอร์ตเนี่ยจะเป็นสองประตูคันนี้เป็นสปอร์ตสองประตูด้วยแต่ทางฮุนไดเนี่ยเห็นว่าเราได้ประโยชน์ในการใช้งานมากกว่าด้วยการเติมประตูอัจฉริยะ
อ่า กับ
เข้ามาให้หนึ่งบานทางด้านหลังซ้ายเท่านั้น
มีอยู่ฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวเท่านั้น
ถ้าเป็นรถพวงมาลัยขวาก็จะมีประตูฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้าย
มาให้อีกหนึ่งบาน
ใช่ครับ
ให้ผู้โดยสารด้านหลังเข้าออกสะดวก
เข้าออกสะดวกครับสมมุติเรามีเพื่อนหรือมีคนตัวเล็กๆนะครับจะมีสาวๆนั่งมาด้วยเนี่ยรับรองขึ้นลงสบายมากเลย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็นั่งสบาย
แล้วนั่งได้จริง ผมนั่งลองนั่งแล้วนั่งได้จริงด้วย
นั่งได้จริงใช่ครับนั่งได้จริงเลย
นะฮะไม่ใช่ dog seat เหมือนบางเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนั่งได้จริงแล้วก็พื้นที่ขนของก็มีเยอะแยะคือ
ครับ
รถคันนี้ถือว่าเป็นรถสปอร์ตในดวงใจใช้งานได้ทุกวันว่างั้นเถอะ
แหมฟังแล้วก็อยากจะเอาขับออกไปขี่ออกไปพิสูจน์สมรรถนะเหลือเกินพี่อุ๋ย
เอาได้เลยนะครับ
นะ ไว้มีโอกาสคราวหน้า แล้วไฮไลท์เด่นๆนะครับ ในบูธของฮุนไดในงาน motor show มีอะไรครับพี่
ก็นอกจาก Veloster ถึงสองรุ่นนะครับก็ยังมีขวัญใจครับ เอ็ม พี วี Luxury เอ็ม พี วี ขวัญใจคนไทยเลยครอบครัว Modern Premium นี่ต้องมาดูกันแน่นอนคือ Hyundai เอช วัน โฉมใหม่
เอช วันสมใหม่อืม
Minor Change ใช่ครับ Minor Change มามีเขาเรียกบุคลิกที่ Luxury มากขึ้นดูเป็นพรีเมียมมากขึ้นก็เป็นครั้งแรกที่เปิดตัวในงานนี้ด้วยไปดูที่อื่นไม่มีนะครับมาในงานมอเตอร์โชว์เท่านั้นถึงจะมี
ครับ ไปโชว์รูมยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นเลยครับเพราะว่าใหม่มากๆเลย
แหม
ใหม่มากๆเราขออนุญาตเอามาโชว์ให้คนได้ดูกันก่อนนะครับก็เป็นสอง สองรุ่นที่อยากจะเชิญผู้ที่มาเยี่ยมชมงานเนี่ยได้ดูกันถือว่าเป็นของขวัญในงานมอเตอร์โชว์ก็ได้
ครับ เอาละครับ คุณผู้ชมสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sport car นะครับสำหรับ Veloster นะครับ หรือรถตู้ รถอเนกประสงค์นะครับ มาชมที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ครับ บูธฮุนไดครับ แล้วก็มาเจอกับพี่อุ๋ยครับ มีอะไรสงสัยถามแกได้เลย
ทุกวันครับ
ครับผม
มารอทุกวันครับ
ครับ
ใช่เลย
รถตู้
Veloster สิคุณ
เอาเมื่อกี้เห็นยังรักครอบครัวอยู่เลยคุณ
เปลี่ยนใจละ
คุณจะยังไงกันแน่
ดิฉันกลับมาเป็นสปอร์ตเหมือนเดิมแล้วเนี่ยคุณลำบากลำบากนะ แต่ก็ยังดีนะเนี่ยที่ดิฉันทำรายการ Motoring on Air เนี่ย
อ่า
คุยในเรื่องรถดูแต่เรื่องรถแล้วก็กิเลสก็เกิด อันนี้ก็ชอบ
เต็ม
อันนั้นก็ชอบ
หัวไปหมด
คือดีนะที่เป็นของใหญ่ราคาแพง
เออ
เออ ไม่มีปัญญา
ไม่เท่าไหร่คุณล้านสามเอง
เออ ก็นี่ไง
นะขับเท่ๆ ขับหล่อๆนะ
สวยอะสวยขายเทียน่าเลยดีกว่า
ดีดีดี
<laughs>
เดี๋ยวหน้าใหม่ก็มา เอาละครับ เดี๋ยว
ค่ะ
เรายังมีอีกหลายคัน
มีอีกมีอีกเยอะ
เบรกหน้าจะเป็นเรื่องของรถหรูหน่อยดีกว่า
ค่ะ อ่าใช่
มาดูความน่าสนใจกันว่าช่วงในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยมีสองค่ายนะครับ Mercedes-Benz กับ
ค่ะ ค่ะ
Volvo เนี่ยเอาทีเด็ดมา
งัดกันออกมา
มาชู
ค่ะ
น่าสนใจทีเดียวแต่ช่วงนี้
แต่ว่าเดี๋ยวจะปิดท้ายเบรกกันไปด้วย Pretty Level สอง
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
อืม อ่ะ ชอบนะ อ่ะ คุณผู้ชมค่ะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว
There is a land me say far, far away, and your soul.